boy bk นะครับ วันนี้มาแก้ตัวเกี่ยวกับ Sig Sauer P สองสองหก กระบอกนี้นะครับ คราวที่แล้วเราเปลี่ยนเข็มตีวาล์วเข็มที่ hammer จะไปตีแล้วมาต่อกับวาล์วตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยนไปแล้วแต่โดยที่เราไม่รู้มาก่อนว่า ทางสไลด์ด้านนี้มันขาด แล้วเราก็ลองซ่อมฝังน็อต แต่ผมเกี่ยวแค่หัวน็อตไว้ แล้วโบกอีพ็อกซี่ทับ มันเอาไม่อยู่ ตอนนี้ผมจะลองใหม่ ตอนนี้ผมความสวยงามไว้ที่หลังนะ เรามาเอาไอ้ตรงความแข็งแรงก่อนให้ปืนใช้ได้ก่อนนะ ก็เลยเซาะเซาะแล้วฝังแผ่นสแตนเลสเล็กๆลงไปนะครับ ทิ้งไว้นี่ก็น่าจะเป็นเวลาเกือบวันครึ่งนะครับ คือเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แมกกาซีนที่เมื่อกี้นี้นี่มีแก๊ส มีลูกประมาณ หกถึงเจ็ด นัดนะครับ ผมจะยิงแค่ สอง นัด แล้วตรวจเช็คนะครับ อ่ะ ขึ้นลำแล้ว แต่ให้ดูไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้ผ่านการเทสการยิงแต่อย่างใดนะครับ นัด สอง นัดนะครับ ผมว่าเหมือนจะโอเคนะ ไม่มีรอยแคร็กแต่อย่างใดนะครับ นั่นแสดงว่าผมมีอีกสี่นัด ผมจะยิงสี่นัดให้หมด แล้วที่เหลือแล้วเก็บไว้ รอให้เจ้าของเขาไปเล่นเอง แล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องของอนาคตเรื่องของการเปลี่ยนสไลด์นะครับ ลูกหมด สไลด์ค้างนะครับ แล้วก็ ก็คงที่ดีนะครับ ไม่มีการแคร็กเพิ่ม ไม่มีการแคร็กเพิ่ม ไม่มีรอยร้าวเพิ่มว่นั่นเองนะครับ ผมก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ ให้เจ้าของเขาไปเล่น อย่างน้อยก็ได้สักระยะหนึ่งนะครับ อุตส่าห์เปลี่ยนเจ้าเข็มตีวาล์วมา ซึ่งแพงมาก หายากแพงมาก แปดร้อยห้าสิบ แต่ผมได้มาที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ค่าส่ง สี่ร้อย เอ้ย ขอโทษที ค่าคง ค่าส่ง สี่สิบ บาท ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โหดอยู่ ก็ส่งงานแค่นี้นะครับ boy bk ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองห้าหก นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง